สมเด็จพระราชินีนาถแมรี่ที่หนึ่งแห่งทิวดอร์ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยไม่มีรัชทายาท เจ้าหญิงอลิซาเบธพระน้องนางต่างพระมารดาได้รับการอัญเชิญขึ้นครองบัลลังก์สืบต่อไปตามกฎมนเทียรบาล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกมีขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบห้า มกราคม พระคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในขณะที่พระองค์มีพระชนม์ได้ ยี่สิบหก พรรษา ยังทรงครองความเป็นราชินีโสดอยู่ไม่ได้หมายความว่าพระองค์เป็นพรหมจรรย์ ดังที่เรียกขานกันต่อมาเป็นเวลาอีกนานกว่าสี่ศตวรรษถึงปัจจุบัน พระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในกรุงลอนดอน เป็นพระราชพิธีที่ใหญ่โตโอฬารสง่างามสมพระเกียรติ ไม่ต่างจากพระราชพิธีราชาภิเษกของเฮนรี่ที่เจ็ด ซึ่งเป็นสมเด็จพระอัยกาของพระองค์ เป็นพระราชพิธีที่ใช้เงินไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ในสมัยนั้น ไม่นับค่าใช้จ่ายในงานพระราชทานเลี้ยงแบงเควตแก่ผู้คนจำนวนพันเป็นหมื่นในห้องโถงใหญ่ภายในศาสนพิธีและพระราชพิธีในมหาวิหารสิ้นสุดลงแล้ว สมเด็จพระราชินีนาถพระองค์ใหม่ทรงมีนิสัยส่วนพระองค์คือมีความประหยัดมัธยัสถ์เช่นเดียวกับชาวอังกฤษส่วนใหญ่ในทุกยุค แต่ในกรณีนี้พระองค์คิดเช่นเดียวกับสมเด็จพระอัยกาคือ เมื่อคราวต้องแสดงพระบารมีให้ประจักษ์ต่อศัตรูและมิตร ก็ต้องทำไม่ว่าจะเสียงบประมาณเท่าไหร่ก็ตามยอมจ่ายหมด ไม่มีคำว่าเสียดายเพราะไม่มีอะไรจะคุ้มมากกว่านี้อีกแล้ว สมเด็จพระราชินีนาถองค์ใหม่ มีพระวรกายบางเล็ก พระเกศาสีแดงเพลิง พระนามาสิจมูกโด่งแหลม พระขนงและพระขนพระเนตรเป็นสีทอง จางเกือบขาว พระชวีขาวจัดจ้าโดยธรรมชาติ มีเหตุผลสารพัดที่ต้องทำเขื่องตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นสู่บัลลังก์ เพราะนอกจากว่าพระองค์จะถูกเรียกขานจากผู้คนมากมายว่าลูกนอกสมรส ตลอดพระชนมายุตั้งแต่วันประสูติจนถึงบัลลังก์ พระองค์ยังเป็นชาวโปรเตสแตนต์ในสมัยของสมเด็จพระพี่นาง ซึ่งครองความเป็นชาวคาทอลิกสายเข้มข้นชนิดไม่ยั้งการประหารนักปฏิรูปศาสนาทุกคนที่ขวางทาง จนบัลลังก์แมรี่ทิวดอร์ได้ชื่อว่าโชกเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ของอังกฤษก็ว่าได้ ด้วยความไม่วางพระราชหฤทัยของสมเด็จพระพี่นางที่มีต่อเจ้าหญิงอลิซาเบธว่าจะเป็นผู้ชิงบัลลังก์มาตั้งแต่ประสูติจนถึงช่วงเวลาที่พระองค์ครองราชย์เป็นแมรี่ที่หนึ่ง กษัตริยาพระองค์นี้จ้องหาเรื่องจับผิดพระน้องนางตลอดมาอย่างไม่ระวัง ด้วยเหตุนี้ก่อนจะเสด็จมาถึงทางปูลาดด้วยพรมแดงแซมดอกกุหลาบหอมกรุ่นสู่บัลลังก์อังกฤษนั้น เจ้าหญิงอลิซาเบธทรงต้องผ่านเสด็จผ่านขวากหนามแหลมคมไม่เว้นแต่ละวัน ขวากหนามแหลมคมครั้งที่เกือบทำลายพระองค์ จนสิ้นพระนาม ก็คือ พระองค์เกือบสิ้นพระชนม์นั้น ก็คือตอนที่พระองค์ถูกจับสอบสวนและคุมขังในหอคอยลอนดอนที่น่ากลัวและขนลุก และถูกกักไว้บริเวณภายในพระราชวังและตำหนักหลายแห่งระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในเรื่องที่ว่าพระองค์มีส่วนเกี่ยวข้องกับกบฏไวแอตซึ่งเกิดขึ้น สองสาม เดือนเมื่อต้นคศหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กบฏครั้งนั้นนำโดยเซอร์โทมัสไวแอตและขุนนางตระกูลดันลี ซัฟฟอร์ด คาริว และนอร์ทเน ซึ่งจองล้างจองผลาญต่อบัลลังก์ของแมรี่ที่หนึ่งมาตลอดรัชกาล เป็นกบฏที่เผชิญหน้าสู้รบกับกองกำลังฝ่าย รัฐบาลบนถนนหลายสายในลอนดอนช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่แล้วก็พ่ายแพ้ไปในเวลาอันไม่ยืดเยื้อเพราะมีกำลังและอาวุธไม่เพียงพอ ผู้ร่วมกบฏทุกคนถูกจองจำและประหารชีวิตที่หอคอยลอนดอนตามโทษานุโทษที่เป็นจริงหรือถูกใส่ความ เจ้าหญิงอลิซาเบธทรงรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เนื่องจากมีเสนาบดี ฝ่ายยุติธรรมจำนวนหนึ่งที่พิจารณาคดีอย่างซื่อตรง โดยให้ข้อสรุปว่าหลักฐานไม่เพียงพอ ประวัติศาสตร์หลายกระแสได้อธิบายเพิ่มเติมว่าผู้อยู่เบื้องหลังกบฏไวแอนนั่นก็คือฝรั่งเศสและสกอตแลนด์ เพราะต้องการขจัดอิทธิพลของสเปนและออสเตรียให้พ้นจากราชอาณาจักรอังกฤษ แต่ไม่สำเร็จเพราะมีการ เพราะไม่ให้มีการสนับสนุนต่อคณะกบฏเพียงพอ ในที่สุดฝรั่งเศสและอาณาจักรสกอตแลนด์ก็แทบต้องอาเจียนเป็นเลือด เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าแมรี่ที่หนึ่งได้เสกสมรสกับเจ้าชาย ซึ่งต่อมานั้นเป็นกษัตริย์ฟิลิปที่สองแห่งสเปน ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระราชชนนีในกลางปีที่เกิดกบฏนั่นเอง อย่างไรก็ตามด้วยพระราชบารมีของพระองค์เอง หรือด้วยอำนาจแห่งพระผู้เป็นเจ้า หรือ เทวาธิราชองค์ใดก็ตาม ก็ได้คุ้มครองให้เจ้าหญิงอลิซาเบธเสด็จขึ้นบัลลังก์ ของอังกฤษด้วยความปลอดภัย และทรงเป็นกษัตริย์ที่ได้นำความรุ่งเรืองเกรียงไกรชนิดอังกฤษไม่เคยพบนาน โดยความเกรียงไกรนี้ถือเป็นความยิ่งใหญ่ที่สืบต่อไปจนถึงยุคของราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ และไอร์แลนด์ และก็สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือจนถึงปัจจุบัน หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว กษัตริยาพระองค์ใหม่ทรงพระราชทานยศถาบรรดาศักดิ์และปูบำเหน็จบำนาญแก่ข้าราชบริพารชายหญิงกลุ่มที่ได้ร่วมชะตากรรมคู่เคียงกับพระองค์มาอย่างระหกระเหินมานานแล้ว หลายคนร่วมชะตากรรมถูกจองจำและเกือบจะถูกประหารในหอคอยลอนดอนมากับพระองค์ด้วย พระองค์ไม่ได้ลืมพวกเขาเหล่านั้นเลย แคท แอชลีย์ พระพี่เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์มานานนับปีได้เลื่อนยศเป็น คุณท้าวแห่งท้องพระบรรทม ท่านลอร์ดโรเบิร์ต ดัดลีย์ พระสหายเก่าแก่ ผู้โฉมงามซึ่งมีความสัมพันธ์ ชนิดเสน่หามาเป็นเวลานานปีได้รับตำแหน่งพระยาอัศวพาหะ ท่านขุนนางผู้เฒ่าฉลาดและซื่อสัตย์ซึ่งเป็นข้าหลวงเก่าจากแผ่นดินพระนางแมรี่คือท่านวิลเลียมเซซิล ได้รับตำแหน่งเป็นประธานมนตรี นายกรัฐมนตรี บุคคลทั้งสามนี้คือผู้ที่อยู่เคียงข้างบัลลังก์อลิซาเบธอันเป็นที่ไว้วางใจพระราชฤทัยอย่างยิ่ง สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งทรงเป็นกษัตริยาของอังกฤษองค์ที่สองที่ไม่นับพระราชินีเจนเกย์ในช่วงสั้น ซึ่งเป็นพระองค์แรกที่ขึ้นสู่บัลลังก์ด้วยความพร้อมและความสามารถในการมองสถานการณ์ที่ซับซ้อนในการปกครองอย่างทะลุปรุโปร่งจนสามารถตัดสินใจในหลายเหตุการณ์ได้ด้วยพระองค์เอง ทั้งนี้เนื่องจากพื้นฐานได้ฝึกวิชาสามัญและวิชาที่มีความรู้อย่างปราดเปรื่องเป็นเวลาหลายปี ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จึงได้ผ่านมาแล้วและได้ฝึกฝน เอกอัครราชทูตต่างชาติคนหนึ่งมีได้โอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่หนึ่งองค์นี้ หลังจากเสด็จสู่บัลลังก์แล้วได้บันทึกว่า พระสติปัญญาและภาวะการเข้าใจเรื่องราวต่างๆของพระองค์ เหลือหลายแทบจะเรียกว่าเกินบุรุษด้วยซ้ำ ภาษาละตินใช้งานได้ดีของพระองค์ ภาษาอิตาเลียนนั้นใช้งานได้ดีและคล่องปรือ ภาษากรีกดี นอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีเสน่ห์ในการรับสั่งและปฏิบัติพระองค์ให้เป็นที่ประทับใจต่อผู้คนทุกฐานะ ทรงมีปฏิภาณดีเยี่ยม ทรงรู้จักใช้คำศัพท์ที่เหมาะเจาะแก่ทุกกาลเทศะ พระองค์ทรงเก่งกาจไม่ต่างจากพระบิดาเลย ช่างเป็นกษัตริย์ที่มีวุฒิภาวะและเหมาะสมมากๆ